เดินทางมาถึงรอบตัดสินอย่างยิ่งใหญ่ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สำหรับเวทีประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสอง สำหรับบรรยากาศในค่ำคืนพิเศษนี้ มีเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ได้แก่ หมอกี้ชากีราบำรุงสอน เต๋าทีวีภูภูมิพัฒน์ธรรมพันธ์ ดรโกธีรศักดิ์พันธุสริยา และฮาน่าทัศนาวลัย นอกจากนี้ยังมีน้ำเพชรปิยาภา และฮิวโก้จุลจักรที่มาโชว์เพลงใหม่บนเวทีอีกด้วย จากนั้น ดรศิริการอ้วนสวนปราณ ประธานองค์กร Miss Earth Thailand ได้กล่าวเปิดงานพร้อมแนะนำตัวเหล่าคณะกรรมการ และเดินทางสู่รอบชุดราตรี
ค่ะ ก็ได้รับความสนใจสำหรับ Miss Earth Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากๆค่ะ ทุกเพศวัยแล้วก็ทุกกลุ่มนะคะ เพราะว่าวันนี้กลุ่มนักธุรกิจนะคะ ทั่วฟ้าเมืองไทย ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเพื่อนของคุณแม่น้องนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นผู้ที่ดูแลแม่น้องมาตลอดนะคะ วันนี้ก็ให้ความสนใจมากก็กราบขอบคุณค่ะ เพราะว่าลำพังแฟนนางงามก็เยอะมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณแฟนนางงามทุกคนนะคะ ที่ให้ความสนใจกับกองประกวด Miss Earth Thailand เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พร้อมกันนั้นเรายังชักชวนนะคะ ให้กลุ่มนักธุรกิจนะคะ รวมทั้งเพื่อนๆนะคะ เข้ามาสนใจความรักโลกของเด็กๆยุคสมัยนี้ด้วยนะคะ ว่าวิธีการของเขาอ่ะจะทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ ในนาม Miss Earth Thailand ค่ะ ก็ดีขึ้นทุกๆช็อตนะคะ เพราะแม่เห็น before after แล้ววันที่แถลงข่าวพี่เต๋าพี่โก้มานะคะ ยังแบบรู้สึกเลยว่าน้องหน้าใหม่เกินกว่าครึ่งหนึ่งของกองนะคะ ที่เข้ารอบไป ปรากฏว่าเรายังคิดอยู่เลยว่า เอ้ย เราจะจะปั้นเขาได้ไหม ปรากฏว่า โอ้โห เขาตีตื้นนะคะ บางทีแซงพี่เก่าได้อีกนะคะ ตอนนี้พี่จะเห็นเลยว่าน้องคนเก่าเนี่ยหายไปแล้ว กลายเป็น Miss Earth Thailand คนใหม่ที่พร้อมจะชนะเลิศได้ทุกคนเลยค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรุ่นพี่ของกองแล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจมากๆภูมิใจในตัวน้องๆทุกคนแล้วก็ภูมิใจในตัวแม่น้องด้วยที่จัดงานออกมาได้ดีขนาดนี้แล้วจัดงานออกมาได้ยิ่งใหญ่ให้แบบเป็นขอให้แบบ Miss Earth Thailand เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะแม่แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน
คือต้องบอกว่ามาเป็นกรรมการนะครับให้กับทาง Miss Earth Thailand ปีนี้รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่แล้วก็มันก็สมกับความตั้งใจที่ตัวแม่น้องเองอยากให้เป็น ไม่ว่าจะเป็นการ Presentation การเดินทางไปถึงมาเลเซีย เก็บตัวนะครับหรือว่าไปล่องเรือยอชต์คือทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจ แล้วก็ตัวน้องๆเองเนี่ยบอกได้เลยว่าวันแรกกับอีก สิบ วันถัดมาจำไม่ได้ เพราะอีก สิบ วันถัดไปยิ่งกว่าเดิม คือวันนี้แต่ละคนบอกได้เลยว่าเฉิดฉายมาก เพราะทุกคนไม่มีใครยอมใครนะฮะ จะรู้กันแบบแน่ๆเลยก็คือเนี่ยต้องแบบตอนถ่ายทอดสดแล้วก็ตัดสินกันหน้างานเลยว่าใครจะชิงมงกันนะครับ
ครับในเรื่องการถามคำถามอะไรอย่างนี้
ไม่มี ไม่มีใครกลัว
เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่มีใครกลัวเพราะว่าพี่ถามคำถามตลก พี่ไม่ถามคำถามซีเรียส เพราะว่าพี่ยังจำไม่ได้เลยวันวันแรกกับวันเนี้ย บางคนมาสวัสดีแล้วใครวะ เอาเราเลือกเขานี่หว่า
ครับแสดงว่าอาจจะมีมามืดเกิดขึ้นใน
มีมี
ค่ำคืนนี้ได้
มี มีคนที่พี่ไม่เคยแบบมองว่าเขาไม่สวยเลยอะ ปัจจุบันเขาสวยมากอะ เออ มันมีนะ มีจริงๆ มีหลายคนด้วย ม้ามืดอะ โอ้ต้องพร้อม หนึ่งภาษาต้องได้ เพราะว่าต้องเดินทางไปประกวดที่มะนิลา นะฮะ ต้องเดินทางไปประกวดที่ฟิลิปปินส์ แล้วก็ภาษาต้องได้ แล้วก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม มันไม่ใช่เป็นความรู้สิ่งแวดล้อมเรื่องภาวะโลกร้อนธรรมดาไม่ใช่นะ เพราะวันนั้นถ้าเกิดใครดูไลฟ์สดตั้งแต่รอบแรกเนี่ย มันจะต้องมีอะไรที่ลึกลึกลึกมากกว่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของโลกมากเยอะๆมากๆต้องความรู้ต้องเยอะมากอะค่ะ นอกจากความสวย
ค่ะ ก็สำหรับแฟนนางงามทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติทุกคนนะคะ ซึ่งถือว่าให้กำลังใจชาวไทยอยู่ว่าเราเป็นสายแข็งจริงๆในระดับโลกนะคะ เพราะว่าสายสะพายไทยแลนด์แล้วไปที่ไหนนะคะ ก็ top ห้า top สาม เผลอๆได้เป็นแชมเปี้ยนตลอดเลยนะคะ มาจากการประกวดในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ คือความทุ่มเทของทุกพี่ๆแฟนนางงามทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ๆผู้สนับสนุนทุกคนรวมถึงตัวนางงามและครอบครัวของนางงามด้วยนะคะ ซึ่งการประกวดนางงามแม่พูดเสมอว่าคือการพัฒนาคนอย่างชาญฉลาดที่สุดนะคะ แล้วว่าขณะนี้กำลังพัฒนาเยาวสตรีนะคะ เพื่อให้ เข้าสู่เวทีโลกนะคะ ในนาม Miss Earth ของโลกใบนี้ค่ะ โดยสายสะพายไทยแลนด์ Miss Earth Thailand นั้นจะคว้ามงกุฎใหญ่มาให้เป็นของขวัญให้คนไทยทั้งประเทศให้ได้ค่ะ
และวินาทีที่บีบคั้นหัวใจเป็นที่สุดเมื่อพิธีกรประกาศวินาทีผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้แก่สปายชวันภัสร์คงนิ่ม ผู้ชนะเลิศจะได้ครอบครองมงกุฎแห่งเกียรติยศประจำตำแหน่ง มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ระยะเวลา หนึ่ง ปี และของรางวัลรวมเงินสดมูลค่า ห้าแสน บาท
ก็คุ้มกับที่เตรียมตัวมานานค่ะ ก็พยายาม พยายามที่จะฝึกฝนมาตลอด เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสมกับตำแหน่งที่ได้รับ ก็แต่แต่จะไม่จะไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกอย่างตอนนี้เราอยู่ในฐานะที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้ว สปายก็จะพยายามทำทุกอย่าง ทุกๆจุดอ่อนที่สปายมีสปายจะกลบให้หมด จะไปคว้ามงแรกกลับมาประเทศไทยของเราให้ได้ค่ะ